แรกเนี่ยที่ผมได้นำนำเสนอนายนะครับ ผมมองว่าบ้านกกอกเนี่ยโอเคละเราเจอแต่เรื่องเลวเอ่อเรื่องร้ายๆมานะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ่อเราอยากเล่าเรื่องในมุมที่สวยงามของบ้านกกอกที่เราไม่เคยเห็นจากข่าวนะครับ ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนอีสาน ผมก็จะน่าจะเล่าเรื่องได้ได้ในระดับหนึ่งที่ที่พอจะนำเสนอได้โอเคครับผมจะเล่าเรื่องด้วยเพลงเรียนบทวิถีชีวิตของคนในบ้านกกอกนะครับ แล้วก็เชื่อได้ว่าเรานำเสนอเรื่องเพลงที่ที่ทุกคนน่าจะมีความสุขกับการคืนความสุขให้กับบ้านกกอกนะครับ แล้วก็ก็เชื่อมั่นว่าเรื่องนี้เรานำเสนอที่ไม่มีเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชมพู่หรือคดีใด ๆ และไม่ได้กล่าวถึงบุคคลใดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะตอบว่าในเรื่องของกระแสดราม่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงคนพูดที่ไม่รู้เรื่องข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราต้องการมาเคลียร์ตัวเองทุกประเด็น เราไม่ได้ไปอาศัย ในเรื่องราวของน้องชมพู่ แต่เราอาศัยในส่วนของอานิสงส์ผลบุญจากตัวน้อง และเราเล่าเรื่องในมุมที่สวยงาม เรามองว่าบ้านกกอกคือประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งของเมืองไทย เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เรื่องนี้ ผมอยากเล่าเรื่องด้วยจารีตประเพณี เล่าเรื่องด้วยวัฒนธรรมเพลง ภาษาที่สวยงาม ดนตรีคือความเป็นภาษาที่สากล และนอกจากนั้นเนี่ยเรามีผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราว ที่สวยงามนี้ก็คือคุณเต๋า แล้วก็ดาราอีกหลาย ๆ ท่านอย่างพี่แตน อย่างแม่สิตา หรืออย่างพี่อุ๊บ หรืออย่างพี่ต๋องชวนชื่นอย่างน้อง น้องหยอง น้องเบสนะครับ หรือแม้กระทั่งน้องอาร์ตเข้ามาทีหลังเนี่ยก็คือมาเติมเต็มในเรื่องของเพลงประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้นำเสนอข่าวออกไปในการที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจยอมรับเปิดใจต้อนรับในสิ่งดี ๆ ที่เรานำเสนอ อย่ามาว่าเราเลยครับ แต่ถ้าเสียงไหนที่เคยว่าเรา ผมไม่เคยโกรธผมไม่เคยเสียใจ แต่ผมเข้าใจในความรู้สึกว่าอาจจะตั้งป้อมใส่เรา แต่เมื่อคุณตั้งป้อมแล้ว ในวันนี้ ปลดปล่อยเราเถอะครับ ทลายกำแพงที่เรามีต่อกัน เราเป็นคนอีสาน เรารักคนอีสาน เรารักบ้านกกอก เราไม่อยากให้บ้านกกอกเนี่ยให้คนจำภาพในสิ่งที่ไม่ดีตลอดเวลา ให้มาจำภาพดีกับหนังของเรา โดยจำภาพดีจากคุณเต๋าจำภาพดีจากท่านแลมโบ้ที่ให้โอกาสเรา เดี๋ยวให้คุณเต๋าพูดเลยหลังจากนั้นก็ท่านแลมโบ้และดาราท่านอื่นๆนะครับว่าน้องเต๋าเนี่ยเป็นตัวแทนถ่ายทอดในที่สุดจากเสื้อผ้า การร้องเพลง ผมเขียนเพลงเต๋าร้องได้อารมณ์ในสิ่งที่ผมต้องการมาก และการถ่ายทำการดูแล ดูแลบท ดูแลความเป็น professional ในเรื่องของการเป็นนักแสดงเป็น actor ที่ดีมาก